สวัสดีครับพี่ๆน้องๆพ้อกันคือเก่ากับช่องอีสานพารวย บอกเล่าเว้าข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกคนครับ มื้อนี้1กันยายน 2563 แล้วนะครับ จังได้แล้วมื้อนี้นะครับช่วงบ่ายๆก็ขอให้ FC พี่น้องทุกท่านนะครับหมานๆร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับ เดิมที่นะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะทำคลิปรวบรวมนะครับสรุปตัวเลขทั้งหมดที่กับผมได้ลงคลิปไว้ของงวด1กันยายน 63 มาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับเพื่อที่ให้ท่านได้มีตัวเลขที่ชอบนะครับนำไปเสี่ยงในมื้อนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมต้องมีธุรกิจนะครับเร่งด่วนเดินทางไปประชุมที่อำเภอนะครับเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปดังกล่าวมาให้พี่ให้น้อง จังใดจังใดแล้วนะครับพี่น้องก็มีคลิปหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะครับเพราะว่าเมืองกี่ครั้งกี่รอบผมก็ชอบในคลิปนี้นะครับคิดว่านะครับ3ตัวตรงหรือว่า2ตัวนะครับอาจจะอยู่ในคลิปนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งเป็นคลิปที่หลวงปู่เดือนชัยนะครับท่านได้เดินทางไปที่วัดหัวกระบือไปร่วมพุทธาภิเษกปลุกเสกไอ้ไข่นะครับในวันที่30 สิงหาคม 2563 มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับหลวงปู่เพิ่นได้เทศน์ปริศนาธรรมให้แก่ศิษยานุศิษย์ที่เขามาร่วมงานในมื้อนั้นนะครับพี่น้องก็ลองไปมึงซึ่งผมได้ตัดคลิปให้สั้นลงนะครับในช่วงที่หลวงปู่เพิ่นได้เทศน์ปริศนาธรรม ก่อนอื่นเลยนะครับกับผมก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าทุกคลิปที่กับผมได้ลงไว้หรือว่าช่องอื่นๆได้ลงไว้นะครับเป็นแค่แนวทางเพื่อให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับได้มีตัวเลือกนะครับนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในหวยรัฐบาลนะครับบ่ได้ฟันธงว่าตัวนี้ออกมาแท้ๆนะครับเพราะว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภตามพี่น้องได้รู้กันนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงไผดวงมัน พี่น้องก็ลองมาเบิ่งคลิปนี้นะครับคลิปดังกล่าวที่ผมได้ลงไว้นะครับเพื่อเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในมื้อนี้
ไหนๆก็ตั้งใจมานะอธิษฐานจิตผ้ายันทั้งหลายสายสิญจน์นี้คือสายขาวเห็นไหมนี่สายขาวๆนี่ สายขาวๆไม่ใช่สายดำนะ <coughs> มือเลยมือ อโรโตโสมัทรยตะสุปกตังแต่ผ้ามันดำอยู่มักกันเตวิสปไตแต่หัว
พี่น้อง FC ท่านผู้ชมครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับหลวงปู่เป็นได้เทศปริศนาธรรมใบปริศนาธรรมนะครับช่วงหนึ่งนะครับหลวงปู่เป็นได้ถือด้ายสายสิญจน์และยกมือขึ้นพร้อมกับชูนิ้วนะครับตามที่ผมเห็นนะครับก็คือชู412นะครับย้ำนะครับ412พี่น้อง FC ครับก็ลองนำตัวเลข412นี้ไปพิจารณาในงวดนี้1กันยายน63เบิง และผมขอฝากอีก 2 แนวทางในตัวเลือกในการเสี่ยงโชคในมื้อนี้นะครับ เป็นแนวทางของน้องสาวที่ทำช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับชื่อช่อง YouTube ว่าสาวย่อพ่อหวยนะครับ ซึ่งเป็นเลขฝันและตัวน้องเองนะครับก็ได้ถูกหวยรวยเบอร์มาแล้วหลายงวดเช่นเดียวกัน พี่น้องก็ลองเข้าไปติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องสาวย่อพ่อหวยมึงนะครับ ซึ่งสาวย่อพ่อหวยนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นก็ให้แนวทางไว้นะครับ เน้น 0389 นะครับ เพิ่นเน้นมา 0389 ก็ลองนำไปพิจารณามึงนะครับ ช่วงบ่ายๆสิออกมาแนวใดนะครับค่อยว่ากันนะครับ นี่เป็นแค่แนวทางเพื่อให้ท่านผู้ชมให้ FC นะครับได้นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกัน จังได้แล้วนะครับ พี่น้องช่วงบ่ายๆนะครับบ่าย3บ่าย4ขอให้ FC พี่น้องทุกท่านหมานๆร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะครับให้มีโชคมีลาภกันทุกคน จังได้แล้วนะครับ ก็ขอฝากกำลังใจกับพี่กับน้องนะครับซอยเป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานพารวยคือเก่านะครับ เดี๋ยวเจอกันช่วงบ่าย3บ่าย4นะครับ พี่น้องมาสรุปว่ามื้อนี้หวยรัฐบาลออกตัวใด ร่ำร่ำรวยๆครับ โชคดีครับ